เรียนท่านอาจารย์ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กับผมชื่อนายภูเดชแสงโสม นักศึกษาอยู่ระดับชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 1/3
กับผมชื่อนายอนุพงษ์ไพนวัน นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้น 1/3
ครับผมนายสิริโชคเดน่าระดับชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีนี้1/3
วันนี้เราสามคน จะมาพูดสาธิตทางวิชาชีพ เรื่องลาบเหนือครับ
แนะนำอุปกรณ์ 1. กระทะไฟฟ้าใช้สำหรับทำให้หมูสุก 2. ตะหลิวใช้สำหรับคนอาหาร 3. เขียงใช้สำหรับหั่นรองหั่นวัตถุดิบ 4. มีดเอาไว้หั่นวัตถุดิบ 6. 5. ช้อน เอาไว้ตวงเครื่องปรุง 6. จานไว้ใส่อาหาร
ต่อไปเป็นการแนะนำวัตถุดิบนะครับ 1. น้ำมันพืช มีสารไขมันอิ่มตัว วิตามิน B6 และ B12 มีหน้าที่ให้พลังงานต่อร่างกาย 2. พริกลาบ เรามาดูส่วนประกอบของพริกลาบกันเลยนะครับ 1. พริกแห้ง 300 กรัม 2. เม็ดผักชี 2 ช้อนโต๊ะ 3. มะแขว่น 2 ช้อนโต๊ะ 4. เทียงข้าวเปลือก 2 ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเทียงข้าวเปลือกคืออะไร เทียงข้าวเปลือกเป็นลูกของผักชีลาว 5. มะแลบ 2 ช้อนโต๊ะ 6. ดีปลี 1 ช่อ 7. พริกไทยดำ 1 ช้อนโต๊ะ 8. กานพลู 1 ช้อนชา 9. โป๊ยกั๊ก 1 ช้อนโต๊ะ 10. เปราะหอม 2 ช้อนโต๊ะ เปราะหอมคือต้นเปราะแต่จะใช้เฉพาะหัวของต้น 11. ลูกจันเทศ 2 ลูก ลูกจันเทศเป็นส่วนประกอบเครื่องเทศชนิดหนึ่งครับ 3. หมู หมูมีโปรตีน ไขมันอิ่มตัว ช่วยลดอาการเหน็บชา 4. น้ำปลา น้ำปลา ลดอาการปวดศีรษะ 5. น้ำตาล ช่วยในการทำงานของอวัยวะภายใน การไหลเวียนของเลือด 6. มะนาว รักษาโรคโลหิตจาง 7. ต้นหอม มีวิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตาและสมอง 8. ผักชี แก้โรคหัด ครับ เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรก
เป็นว่าไม่เปิดกระทะ
ให้คุณเก่งเปิดกระทะกันเลยครับ อันดับแรก ใส่น้ำมันพืช 3 ช้อนตวง
ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สาม
ต่อไปเราจะมาใส่พริกลาบครึ่งถ้วยตวง แล้วให้คุณเก่งคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ พอพริกลาบเริ่มหอมแล้วนะครับ ให้ใส่หมูลงไป 400 กรัม คุณเก่งคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ใส่น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ มะนาว 2 ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง จะมาเริ่มชิมกันเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับ กลมกล่อม แล้วเราก็จะใส่ผักกันเลยนะครับ
เทเลย
ตักใส่จานกันเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ พวกกลุ่มของพวกเราขอฝากเมนูลาบเหนือ รับรองถ้าเพื่อนๆพากันไปทำที่บ้าน ลำขนาดครับ สวัสดีครับ
ครับ